เอามา มา มาพ้อเห็ดทบแขกครับ เห็ดมันปูครับ ครับ ถ่านเลือดใหญ่ดอกงามๆ โอ้โห มีดก็บ่เข้าครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องหนุ่มอินดี้คือเก่าครับ มื้อนี้ก็วันที่ 6 มิถุนายน 67 ครับ หมายกับวัดภูมินาสูงนะครับเนาะ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้เห็ดก็ยังเริ่มมีแหน่บ่มีแหน่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ มาตามล่าหาเห็ดถ่านคือเก่านะครับเนาะ ไปรับชมกันครับ เห็ดถ่านครับ ดอกแรก ถ่านเลือด ดอกหนึ่งครับ ยังจุ่มไหมครับ ครับ ถ่านเลือดครับ โอ้ ถ่านเลือดครับ ดอกงามๆ ครับ โอ้ นี่ก็บอกท่านเขาครับ นี่ก็เอามาผิดครับ นี่ก็เขาเนี่ย เขาเนี่ยครับ หยิบมาผิดอันครับ มาครับ ถ่านเลือดครับ โอ้ ขาแบบนี้ ไปแล้วครับ ถ่านเลือดใหญ่นะครับ สองงาน อ๋อ นี่แหละครับ หมู่เดียวกันครับ บางอันนี่ ว่าท่านเปิดใบตองมันขึ้นครับ ก็เลยเนี่ยเอาอีก โอ้ย นี่ด้วย ถ่านเลือดใหญ่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ ครับ ถ่านเลือดใหญ่ดอกงามๆ โอ้โห มีดก็บ่เข้าครับ เอา ไปแล้วครับ กินครับ สองดอก ตัวนี้เอามาไหนก็ครับมันขับ ทางหนาวครับ บนดินครับ ข้างใต้ โอ้มันเดินถอนฝนตกข้ามมาขึ้นมาครับดอกงามๆไหมครับ โอ้ยดอกใหญ่ๆ ไปแล้วครับ โอ้ขามัน พอแล้วครับ เฮ็ดนาแดงครับ มาครับดอกใหญ่ๆครับ ทานเลือดใหญ่ นะขาตันๆเลยครับนี่ ดอกนึงครับ เอาองค์ฟานครับ พอแล้วครับ เอาพอแล้วครับองค์ฟาน ถึงน้ำครับดอกสีขาวเลย หน้าเลยครับ เฮ็ดมันปูครับ เอาเถอะ ทานหน่อยครับ ทานหน่อยนะครับ ไปครับ โอ้ดอกใหญ่
ได้บ่
ได้บ่ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้บ่ได้
มัน ทานหน่อยนะครับเดี๋ยว ของนกครับ เอาหอยนะครับ โอ้ย ขาใหญ่เลยครับมึงองนก เอามาครับมาพอเลย โอ้ขาตันๆเลย โอ้ตัวนี้ว่าไหนครับเพื่อน นี่เลยครับท่าน
ได้บ่
ว่าได้อ่ะ
ไปเบิ่งข้างล่างนะ
ไปแล้วครับโอ้ ยังไงวะเนาะ ขายังไงครับ ขายังไง มาแล้วครับ มาครับ มา มา พามาเก็บเห็ดหน้าแดงครับ เป็นหมู่เลยครับ โอ้ บ่ต้องตัดขาเลยครับ สะอาดคัก ดอกหน่อย ดอกหน่อยมัน เอา หมดแล้วครับ หน้าแดงครับ แดงครับ หน้าแดงครับ หน้าแดงครับ พี่ตาครับ หน้าแดงครับ เห็ดสดนกแขกครับ เก็บเอาเลยครับ เห็ดก็บ่ค่อยมีนะครับเนาะ เริ่มห่างๆแล้วเห็ดครับ พอได้เก็บได้เล็มหยังอยู่ครับ เห็ดก็เลย เพิ่งกระตา ถ้าเบิ่งนะครับว่าเห็ดอีหยังสิออกไปเรื่อยๆครับ เห็ดถ่านครับ อุ้ย ดอกตันเลยครับ เอาขอให้ละโงกหน่อยครับ ให้สิปาดให้เบิ่งนะครับ ละโงกขาว เอามา มา มาพ้อเห็ดสดนกแขกครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ ขออนุญาตดึงเอาด้วยครับเด้อ หลายแฮงครับ ใครเคยกินก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ เห็ดชนิดนี้ส่วนมากเอาไปหมกกินเนาะครับเนาะ แซ่บ กินหมู่เลยครับ กินได้อยู่ครับ แต่คนบ่นิยมครับ คนแถวบ้านผมบ่ค่อยนิยมกิน ดอกน้อยหน่อยครับกำลัง เก็บอะไรเลยครับเด้อ ดึงออกพุดๆเลยครับ ทางน่าจะร้อยเอินเฮ็ดซกนมแขกเด้อครับ ทางอื่นๆหยังเนาะ เฮ็ดชนิดนี้ เอามาครับ มกกินเสียไหมครับ รสชาติคล้ายๆเห็ดปวกไก่หน่อยแล้วครับ คล้ายๆกันเนาะ แต่ทุกคนใส่เครื่องนำครับ ใส่เครื่องเทศ จะไม่มันออกลายครับอันนี้ ออกลายครับลายเนี่ย จะไปซื้อกับรถครับโอ้ เอา เอา โอ้กำลังหน่อยๆนี่ครับ เดี๋ยวมันแรงผมจะเอาไปหมกกิน หนาวเนี่ย เอามาสรุปเห็ดครับมื้อนี้ เห็ดซุปนกแขกครับได้หมู่หนึงครับ จะเอาไปหมกแลงกินครับเอาไปหมกแมลงเนาะ เห็ดตาแดงก็ได้ครับเห็ดถ่านก็ได้ครับมื้อนี้ เต็มกระตาเลยครับ ก็ได้หลากหลายชนิดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิขอลากลับบ้านแล้วครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคลิปต่อไปเด้อครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ